ฉันตั้งใจมากนะกว่าจะได้มาถึงจุดเนี้ยโอ้ปริญญาของฉัน แม่คะดูสิคะหนูทำได้แล้วแม่เห็นแล้วล่ะจ้ะลูกรักแม่ภูมิใจมาก เดี๋ยวอะไรน่ะ ลิลลี่ที่ฝันลูกฮะ เฮ้ยนี่ฉันเองผักกาดหอมขอบคุณสำหรับกำลังใจนะ ที่ฝันลูกโอ้โอ้ไม่ โอ้น่าอายจัง เอ่อโทษทีนะแต่นี่มันโมเมนต์ของฉัน โอ้ยไปให้พ้น โอ้ ไม่ต้องถ่ายรูปแล้วใช่แล้วฉันไม่ไปไหนหรอก ว้าววันนี้ TikTok เจ๋วๆเพียบเลยแฮะแต่บรอกโคลี่นี่ไม่โอเลยแฮะ <laughs> โอ้ผักร่วงแล้ว มันไปอยู่ใต้นั้นได้ไงเนี่ย โอ้มีฝุ่นนิดหน่อยแฮะ เหมือนจะเห็น lollipop นะฉันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เมดิสันเธอเจอฉันแล้ว ไม่ diet อยู่นะอ๋อเกือบไปแล้ว ผักเขียวเนี่ยละดีกว่าเยอะเฮ้ยฉันอร่อยกว่านะ เออกำลังล้อเล่นอยู่ใช่ไหมฉันชอบขนมรสสตรอเบอรี่จะตายแถมมาหล่นอยู่ตรงนี้ด้วย เธอก็รู้เธอต้องการฉัน ค่อยเริ่ม diet พรุ่งนี้ก็ได้ แค่เลียนิดหน่อยไม่เป็นไรมั้ง ใช่แล้วเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเห็นเห็นค่อยกินสลัดทีหลังแล้วกัน มอบความรักมาให้ฉันซะ เดี๋ยวฉันต้องควบคุมตัวเอง แต่ฉันนึกว่าเธอรักฉันซะอีก ในช่วงเวลาคับขันก็ต้องใช้ทุกวิถีทางแหละนะ มาติดกับดักขนมหวานซะดีๆขนมหวานเธอจะตายถ้าไม่ได้กินมันนะเมดิสันฉันต้องการขนมหวาน ใช่มองมาที่ฉันสิ แค่เลียทีเดียว โอเคขอแค่คำเดียวก็พอ ยินดีต้อนรับกลับมา แค่เอาเข้ามาใกล้ๆ แค่เลียมันเข้าไปแบบนั้น ฉันจะไม่กลับไปกินบรอกโคลีอีกมีความสุขจัง เฮ้ยดูแตงโมที่ฉันเอามาสิ มันหนักมากด้วยแปลว่าต้องอร่อยแน่ๆได้เวลาหั่นแล้ว อู้ฉันได้กลิ่นมันแล้ว นี่แหละที่ฉันอยากกิน ขอบใจตอนนี้ฉันแค่ต้องเอาเม็ดออก เม็ดนี้เม็ดนี้ด้วย เอาล่ะได้เวลากินแล้วอืมอร่อยจังแตงโมหวานฉ่ำมากเลย แปลกจังกินอะไรเข้าไปทางเม็ดแบบนั้นน่ะ เอาล่ะได้เวลาพ่นเม็ดออกมาแล้ว อี หยุดเลยนะ ทำไมนะไม่เอาเม็ดออกก่อนล่ะ เอ่อ ก็คงทำได้มั้ง เฮ้ย ฉันอยากเอาออกสักหน่อยน่ะ ไม่มีปัญหา ว้าว เธอมีเม็ดเต็มไปหมดเลยนะ ไม่ต้องห่วง ฉันช่วยได้แน่นอน โอเค ใช้นี่น่าจะได้ อยู่นิ่ง ๆ นะ อีกนิดเดียว โอ้ ไม่กล้ามอง โอ้ ฉันว่าเสร็จแล้ว เรียบร้อย คิดว่าไงบ้าง ว้าว เรียบเนียน ขอบคุณ เอ้ย วันนี้จัดทรงผมไม่ได้เลย โอ้ คุณพระ เธอต้องใจเย็นๆนะ จะใจเย็นยังไงอะดูผมฉันสิ การแก้ปัญหาก็เหมือนเดิมตลอดแหละ สเปรย์ฉีดผมไง อ๋อฉันอยากให้มันดูเป็นธรรมชาติ สเปรย์ไม่ก็ผมยุ่งๆที่จัดทรงไม่ได้ก็ได้ ใช่ นั่นแหละ ฉีดสเปรย์อีก หยุดให้ฉันเช็คผมก่อน ฮึม ฝั่งนี้โอเคแล้ว อีกฝั่งล่ะ โอเค เธอต้องฉีดสเปรย์อีก โดยเฉพาะข้างบน เยอะเกินไปแล้ว เธอต้องฉีดเยอะๆ มีแค่วิธีนี้วิธีเดียว ฉีดอีก ฉีดอีก ยังไม่พอ yes นี่แหละจัดทรงแบบนี้เธอต้องการ ไม่มีอะไรหยุดเธอและผมของเธอได้แล้ว เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เธอพูดถูก ดีจังที่ผมอยู่ทรงสักที โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นน่ะอ๋อฉันจะเอาไม่อยู่แล้ว ฉันขอโทษจริงๆ โอ้ย อะไรกันเนี่ย ฉันว่าฉันต้องฉีดเพิ่มอีก ไม่ ไม่นะ หมดแล้วเหรอ เยี่ยมเลย ดูฉันตอนนี้สิ ทาลิปมันก็ต้องบุยปากนี่แหละ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะลิปสติก ทีนี้ก็มาส่วนอื่นของหน้า เออ แสงแยงตาชะมัด เดี๋ยวนะ ตาฉันแล้วเหรอ โอ้ ฉันทำความสะอาดมันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ เอามันมาแตะหน้าไม่ได้หรอก สกปรกใช่ไหม ฉันไม่มีเวลาซักมันเลยนี่สิ อู้ ระวังมือเธอหน่อยแอนนี่ โอ้ฝุ่นจากเครื่องสำอางนี่ไม่โอเคเลย อันที่จริง รู้แล้วล่ะว่าควรทำไง จุ่มลงไปในน้ำให้ชุ่มเลย ทำความสะอาดกันดีกว่า โอ้เย่ รู้สึกดีชะมัดเลยสบู่ก็กลิ่นหอมด้วย ไมโครเวฟก็ช่วยได้นะ สองนาทีเอาล่ะ แค่สองนาทีก็พอแล้ว โอ้เรียบร้อยแล้ว โอ้ยร้อนจังดูฟองน้ำสวยๆนี่สิ เยี่ยมฉันกลับมาสะอาดแล้วดูแลฉันดีๆด้วยนะโอเค ฉันอยากใช้แกจะแย่แล้วพร้อมนะ ฮะเดี๋ยวเอาจริงอะ แต่เธอเพิ่งซักฉันเองนะ ไม่มีอะไรดีกว่าการเกลี่ยรองพื้นแล้ว อ่ะแต่เดี๋ยวต้องซักมันอีกแล้วสิ อืมมันต้องอร่อยแน่ๆ อร่อยจังเลยแล้วก็ช็อกโกแลตสักหน่อย ชอบช็อกโกแลตมากๆ อร่อยขนมเนี่ยดีที่สุดเลย ต่อไปก็อมยิ้มทั้งโหล ดูแอปเปิลแสนอร่อยพวกนี้สิ กลิ่นหอมมากเลย โอ้ได้ไอเดียดีๆแล้ว อร่อยน้ำตาลชอบจังเลย นี่ไงล่ะเบอร์โทรของจูลี่ จูลี่มีสายเข้า อะไรนะใครกันน่ะ คุณยายรีบซ่อนขนมดีกว่าโอเคพร้อมแล้วกดรับเลยไงคะคุณยายสบายดีไหมคะ จูลี่ดูสิยายมีแอปเปิลให้หลานล่ะ โอ้ไม่ล่ะขอบคุณนะคะคุณยายโอ้ยายเข้าใจยายมีผลไม้ที่อร่อยกว่านั้นอีก ส้มไงล่ะ ไม่เป็นไรค่ะหนูยังไม่หิวอ่ะ โทรศัพท์ช่วยฉันด้วย จูลี่จูลี่ ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โทรศัพท์รุ่นใหม่พวกนี้นี่เออฉันต้องคุยกับเธอทีหลังสินะ โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะขอบใจนะโทรศัพท์ เออใครอยู่ที่ประตูน่ะเดี๋ยวไปเปิดก่อน ฮะ จูลี่ยายเอาสลัดมาให้ โอ้คุณยาย เออขอบคุณค่ะเย่หนูจะได้สุขภาพดี